สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Mini World นะคะเป็นเกมที่เราชอบมากเลยนะคะ วันนี้น้องก็จะมาเล่นด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ วันนี้จะเอาเป็นแบบตัวเองนะคะ
แบบน้องสาว
เอาแบบเอาแบบปลากว้างนะคะ
อะไร
แบบล่าสุดที่เพิ่งไปแบบบัตรมาเลย เล่นเกมปะคะ
เราอย่าเพิ่งเริ่ม
ว้าวเยบูเข้ามาแล้ว เล่นเลยนะคะ
ไปดีอีกแก่
เราคือเราชอบ Mini World มาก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 จุดมากเลยค่ะ เออเฮ้ยโอ้โหตกอีกละ เป็นไรมาเนี่ย เฮ้ยสัตว์เลี้ยงใครอะ
ทำไมวันนี้หนูกระโดดรัวจัง
ไม่รู้หรือแกรีบอะ
ไม่ได้รีบนะ เพราะว่าเมื่อกี้ หนูอ่ะอยู่ดีๆหนูจะขึ้นไป หนู กระโดดขึ้นขึ้นขึ้นหนูมาถึงมาอ้าวพี่
มัน save ไม่ได้อยู่รุ่นไหนมันจะ เออไม่ save แล้ว ขี้เกียจรอ
พี่หนูอยู่เอิ่มย่าแล้วนะ
ไปเลยก็แล้วกัน
แพงก่อนหนูอยู่แพงก่อน เอ้ยอีแพงก็
เป็นไร save ได้ไปวันนี้โอเคได้แห้ละ
เฮ ย ฮันทำไมเธอเป็นอย่างนี
พี่ถึงแตงโมแล้ว
้
ตกได้ไงเนี่ย
แตงโมมันก็ตกอ่ะ
เออเล่นน้ำลาวาเย็นสบาย อุ้ย
จะเลี้ยงใครอ่ะ ออกไปจะขึ้น
เกือบตกแล้วไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย
กู
อุ้ยอุ้ย
ไปดิโห
<laughs>
อ่ะ
เหือ
แต่
ขึ้นสวรรค์ได้เรียบร้อยนะคะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เอออ้าวทำไมวันนี้ฉันเล่นกระดาษจังวะ
หนูเล่นไม่ค่อยผ่าน
ปกติถ้าฉันเล่นปากกัวแบบนี้ฉันจะแบบว่าเล่นเก่งมากเลยแต่ทำไม หรือฉันแอบไปเล่นปากกัวแบบว่าแบบที่มันไม่ใช่หอคอยอ่ะเอ้า อืม
ทำไมกูเล่นเก่งเป็น
เล่นน้ำลาวาให้มันชื่นใจหน่อยเร็ว
ทำไม
ฮู้เย็นสบาย
กูเล่น ทำไมกูเล่นเก่ง แปลกจังวะ
เราต้องรอให้อีเหลืองๆนี่ออกไปก่อนเพื่อเราตกเราจะตาย
อีเหลืองเหลือง อีเหลืองเหลืองคือใคร
ไม่รู้ อันนี้เพชรเหรอไดมอนด์หรือเพชรเออไดมอนด์กับเพชร
ตั้งชื่อให้มานะ เดมอนว้าว
มันก็เหมือนกันมั้ง
อยากได้อะ
เสร็จแล้วก็ไปดีมอรออะไร
ฉันมาถึงปูนแล้วเนี่ย
ทุกคนมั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 น
ฉันมาถึงอิฐแล้วฉันก็ตก
มันไปไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ยอะไรก่อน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 
แล้วอะไรก่อน แต่ตอนนี้ฉันยังอยู่ ตอนนี้ฉันอยู่อันดับหนึ่งแล้ว
เหรอจ๊ะแบบฉันฉันควรดูอันดับหนึ่งสิจ๊ะฮะ
ไม่ฉันควรอยู่อันดับหนึ่งเด็ก
เฮ้ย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  โอเค
อยู่ไหนแล้วจ๊ะ
ไม่บอกจ้าดูเอาเองนะจ้า
เธอตกเหรอ
ก็จริงสิจ้าแล้วแกล่ะจ้าตกไปละจ้า
ใจ
ตกเหมือนกันนี่จ้า แกก็ตกเหมือนกันนี่จ้า
สัตว์เลี้ยงใครวะเนี่ย
จะไปรู้ไหมล่ะจ้า
มึงออกไป
ของฉันเองเลยจ้า
ไม่เชื่อ แกไม่มี
อ่ะ ไม่ใช่เขามีไข่มันจะเป็นไข่มาให้
เออรู้เลยอ้าวฉันก็มีนี่หว่า
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
แต่กู
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่แบบนั้นมันจะมีไข่มาให้จ้ะ ไข่ฟองสีฟ้านะจ๊ะ
อ๋อ
ไปแล้ว
ก็น่าจะเป็นเพชรนะเนี่ย
อุ้ย ตกใจหมด
คือตอนนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายใครเห็นฉันตกบ้างเอาไม่มีใครเห็นเลยหรอ
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่มีใครเห็นเลยฉัน
ใช่ฉันไม่เห็น
ฉันอยู่บล็อกอะไรอะ
แกอยู่บล็อกอะไรอ่ะ
อะไร
คือตอนนี้ฉันอยู่สีม่วง
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันอยู่บล็อกอะไรแต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้
วิ วตรงปึ้มตกเลย ลงแล้วก็ตกอ่ะ
โอ้ย ลงไปบล็อกตู้ดูตู้ดูตู้ดูทะลุบล็อกตกอัพ หัวใจวายตายไม่ใช่ละ อุ้ย
ตอนนี้ฉันไม่มีใครมาถึงฉันได้หรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นไหมชวนคุยชวนคุยเธอเธอไม่ใช่ละคุยกับตัวเองนี่นา
ตัวเองชวนคุย
ขึ้นได้สักทีโอ้โหขึ้นยากเหลือเกินอุ้ย
วู้
หืมอย่าทำให้ฉันตกใจมาก
ฉันตก
อืมโอ้ย
แต่มันก็สนุกดีนะ
ใครวะนะคะเมื่อกี้กล้องกระตุกค่ะ ทำไมตรงนี้มันมืดจังวะไม่ได้แปะไฟเลยไง
มันมืดปกตินั่นแหละ
ฮะ
ไม่ได้แปะ
มันไม่ปกติมันไม่ได้ปกติ ลืมแปะไฟ
ถ้าเรามันไม่มืดแล้วมันจะเป็นอะไร
กูลืมแปะไฟว่ะ
แม่ตัวเองแต่ลืมแปะไฟ
ก็ไม่รีบมันเหนื่อยโพด
ออกไป
มันเหนื่อยมากฉันมีไฟอยู่แล้วไม่ต้องเอา
ไม่ต้องดอกเลย
ใครเห็นฉันกระตกบ้างอะยายบู
ไม่เห็นนะฉันตกนะ
ยายบูตกไปไหนแล้วเมื่อกี้ฉันก็เห็นตกตก
ฉันอยู่ไม้แล้ว
ฉันอยู่ตรงอันเนี้ย
ฉันอยู่น้ำผึ้งแล้ว
อะไรไม่รู้ฉันอยู่ตรงไม้อะไรไม่รู้สีขาว
หู สวย
ๆอะไรสวยวิ
อันนี้บล็อก
บล็อกไหนวะ
ด่านแกมีบล็อกนี่ด้วยเหรอ
บล็อกอะไร
บล็อกเชล
ฮะ
บล็อกเชล
ฮะ
บล็อกเชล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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นบ้าแล้ว
บล็อกเชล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  บล็อกเชลบล็อกเชลบล็อกเชล
น้องเราก็อาจจะเป็นบ้านิดนึงนะคะ
ไม่ได้เป็นบ้า
หรอ ไม่ว่าจะเป็นบ้านะเนี่ย หัวเราะอะไร หัวเราะอะไร
ตดแต่
ตก
ตดแต่
ฮะ
เราตดแตก
คือต้องใช้สมาธินิดหนึ่งอุ้ย
งูเปลว
งอนตัวเองแหละ งอนตัวเองละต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 ะ
งอนก็อย่าเล่นเด็ก งอนวู้ด่านไฟสว่างแสบตามากเลย
ด่านไฟอะไรวะมันมีด้วยเหรออ๋อ
เนี่ยไงไฟ
โคไฟก็ไม่บอกนะแกนะ
อ้าว อีเหี้ย
ใครถือเส้นชัยวะ พูดจาไม่น่า รักเลยพูดจาไม่น่ารัก
อีโดเว ชา เล่นอีก
เล่นอีกครั้งเดียวเราจะเข้าแมปใหม่ค่ะ
เข้าแบบหนูได้ไหมนะนะนะ
ได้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 แมปแกแล้วแกจะสร้างแมปใหม่อะไรล่ะ
แมปอะไรไม่รู้อ่ะแต่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ
มาแล้วก็เล่นเลยดิจะรออะไรอ่ะออกไปดิ
อ้าวอ้าว ฉันขึ้นไปก่อนดีฉันมาถึงก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่มีคนเข้ามาเล่นเลย
มีอยู่ด่านสีแดงกับสีน้ำเงินมั้ง
อืมเดินคือตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเล่นแมปเธอเลยอ่ะมีแต่ฉัน
แกอยู่สีไหนหรอ
สีไม้มั้ง
หมายถึงทีมหมายถึงทีม
สีฟ้า
สีฟ้า ฉันอยู่สีแดงนะจ๊ะ
ไม่เล่นเลย
เก็ตไหมเวลาเจ้าของแมปเขามาเล่นเขาจะชอบอยู่สีแดงตลอด
แต่เพราะเขาเป็นเจ้าของแมป
ใช่ เจ้าของแมปจะอยู่สีแดงตลอดถ้าเป็นเจ้าของแมป จะอยู่ทีมสีแดงแรงฤทธิ์
เห็นไหมตอนฉันเล่น
และคราวนี้คราวเดียวแล้วเราจะไปเล่น ทีมเอ่อ
เออเราวายเย็นสบายใจ
เอ่อด่านของน้องเรานะคะ ด่านของน้องเราค่อนข้างที่จะเล่นยากนะคะ
เราวายเย็นสบาย
เล่นยากนะคะ
เล่นยากยากยากไม่ยาก ไม่ยากหรอก ทีมพี่นั่นแหละมันยากนั่นแหละ
รอจะ ตก
สีแดงแม่ง
สีแดงแรงฤทธิ์
สีลิดแรงแดง
ทำไมทำให้ทาปากสีแดงไม่มีแรงเดินนะคะ
รอด้วยดิครู
จะรอไปทำไมทีแกไม่รอเลยหาตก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 เออ
ตอน
แตกไปแล้ว แตกไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออเรากะว่าเรา น่าจะแบบ เอาที่นับความตายมาด้วย มันจะได้แบบเออเยี่ยมมากกว่านี้ นะคะอุ้ย ตกเลย ทำไมเหรอ
แต่งตัวก่อน
ไปเลยค่ะตกเลยค่ะ
รอไปที่เด็ด
อ่า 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 อู้อืม วันนี้เราจะได้ไปบ้านยายด้วยนะรองเท้า
เกิบหนู
รองเท้าแกอยู่ไหนฉันแอบไหมหรอขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนอ้าว วันนี้น้องน้องแบมจะไปด้วย โอ้ย อ่ะ ขึ้นแหละ
เข้าร้านยาวซะติดปากโต
เดี๋ยว ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ใครที่เข้าแมปเราอะไรคะ เออของของน้องหนูค่ะ
หนูไม่กินหรอกมันไม่อร่อย
ไม่อยากแล้วแกซื้อมาทำไม
ก็ลองอยากมาลอง เคยกินแล้วไม่อร่อย
ไม่หย่อยเยย
ไม่
ไม่หย่อยเช่าใหญ่เยย ตอนนี้ยันรู้สึกว่าไม่ยิงใหญ่เย้าใหญ่เยยอะ
มันไม่อร่อย ไม่เล่นแล้ว
อ้าวยายบูก็ออกไปแล้วทุกคน
เล่นคนเดียวเลยนะ
ได้เขาไม่มีใครแย่งทีมฉันโอ้โอ้โหตกค่ะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
พี่มาเล่นแมมหนู
จะ bye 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 bye
เข้ามาเล่นแมมหนูหน่อย
ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย